แป๊บหนึ่งสวัสดีครับทุกคน ทุกคนเข้าเข้าไปดูเข้าไปดูในนี้ให้ผมหน่อย แป๊บนะ ทุกคนตอนนี้ผมพี่ ผมตกไม่ได้ตกครับ ตอนนี้ผมผม stream live ผม stream live อยู่ในอยู่ใน อยู่ในนี่ อยู่ใน เอ่อ อยู่ใน YouTube ทุกคนฝากทุกคนเข้าไปดูหน่อย เข้าไปดูให้ผมหน่อย stream live อยู่ใน YouTube เข้าไปดูให้ผมหน่อยครับ มีใครว่างไหม ถ้ามีใครว่างก็เข้าไปดูให้ผมหน่อยนะ สวัสดีครับ บ้านผมช่องอะไร กดไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมันจะมีรูป YouTube อยู่อะ แล้วมาพูดคุยกับผมในนี้หน่อยเดี๋ยว โอเคมา เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้ว ตอนนี้ stream อยู่ใน YouTube นะครับ stream อยู่ใน YouTube โอเคพี่นะแป๊บ โอเค เป็นเกมซอฟต์แวร์นะฮะ เอาไหม สวัสดีทุกคน เป็นเกมในตำนาน ผมเล่นอยู่เนี่ย เข้ามาดูหน่อยทุกคน เล่นเกมซอฟต์แวร์อยู่ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี ทาง YouTube ด้วยนะครับทุกคน อ้าว เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ใหม่เลย ไลฟ์ใหม่หมดเลย กดผิด เนี่ย ฮัลโหล มาแล้วพี่มีผมแบบเดียว โอเคมา เริ่มแล้วนะ โอเคทุกคนมาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีแมวแมวเหมียว ฝากไปกด กด sub ใน YouTube หน่อยเดี๋ยวผม stream เกมอยู่ตอนนี้ อยากเปิดเพลงอ่ะกลัวมันจะโดนลิขสิทธิ์ อยากเปิดเพลงเดี๋ยวกลัวมันจะโดนลิขสิทธิ์ แต่ TikTok มันก็มีเพลงเพลงเออใน โอ้ยตายแป๊บนะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ทุกคนรอแป๊บ พี่ศาสนาพุทธครับ พุทธครับ เปิดเพลงแบบเบาๆ ทำไมเสียงไม่ดังเลยวะ เปิดเพลงแบบเบาๆ สวัสดีครับ ทำไมเสียงไม่ดังเลยวะ เปิดเพลงแบบเบาๆ สวัสดีครับ ทำไมเสียงไม่ดังเลยวะ เปิดเพลงแบบเบาๆ สวัสดีครับ ทำไมเสียงไม่ดังเลยวะ มา สวัสดีครับทุกพี่สวัสดีครับทุกคนผม stream เกมอยู่ใน อยู่ในอยู่ในอยู่ในเนี่ย อยู่ใน YouTube อยู่ใน YouTube มาดูเร็ว อยู่ใน YouTube มาดูเร็ว อยู่ใน YouTube มาดูเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนแป๊บหนึ่งเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มา ทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนณตอนนี้เรา stream เกมอยู่ตอนที่ตีหนึ่งครึ่ง โอ้ย สวัสดีทุกคนฝากเข้ามาสวัสดีทุกคนใน TikTok ด้วยนะครับ เข้ามาดูผมในใน YouTube ได้ครับ YouTube กดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย มันจะมีรูป YouTube สีดำๆอยู่ แล้วก็กดมาติดตามผม ตอนนี้ผม stream เกมอยู่ใน YouTube อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมติดตามกลับด้วย
เข้ามาดูผมในใน YouTube ได้ครับ YouTube กดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย มันจะมีรูป YouTube สีดำๆอยู่ แล้วก็กดมาติดตามผม ตอนนี้ผม stream เกมอยู่ใน YouTube อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมติดตามกลับด้วย
เรามาดูกันว่าเราจะได้สูงสุดและนานเท่าไหร่
เรามาดูกันว่าเราจะได้สูงสุดและนานเท่าไหร่
วันนี้ทุกคนตอนนี้กำลังแบบเคร่งเครียดอยู่ เพราะว่า <laughs> ใจสั่น
วันนี้ทุกคนตอนนี้กำลังแบบเคร่งเครียดอยู่ เพราะว่า
กลัวจะตาย
กลัวใจสั่น
โอ้ย ตาย ผมไม่นอนแล้วครับ บ๊ายบาย พี่ทำอะไร พี่
โอ้ย ตาย ผมไม่นอนหรอกครับบ๊ายบายพี่ทำอะไรพี่